หากผมไม่ได้ทานยาหมอเส็งผมคงไม่มีวันนี้ครับ
ผมยังจำได้เมื่อก่อนผมนั่งรถเมล์มาแต่วันนี้ผมนั่งรถเบนซ์ป้ายแดง
จากอดีตชาวไร่ชาวนาแต่วันนี้ธุรกิจหมอเส็งสามารถพลิกชีวิตผมครับ
ผมฝันอยากมีบ้านมีรถเป็นของตัวเองสิ่งที่ได้นะครับยิ่งใหญ่กว่าสิ่งที่ผมฝันเอาไว้
จากผมมีรายได้หนึ่งร้อยหกสิบห้าบาท แต่มาวันนี้ผมมีรายได้จากธุรกิจหมอเส็งมากมายมหาศาล
เมื่อสิบปีที่ผ่านมาดิฉันเป็นแม่ค้าแต่ตอนนี้ดิฉันมีทุกอย่าง
ผมทำงานหนักมาตลอดชีวิตยังไม่ได้ครึ่งหนึ่งของคุณหมอเส็งเลยครับ
ครั้งแรกที่มาพบคุณหมอเส็งผมก็รู้เลยว่าผมต้องหายและสบายแน่ๆ
จากเคยที่ไม่มีอะไร วันนี้คุณหมอเส็งทำให้ดิฉันมีทุกสิ่ง
ใครจะคิดว่าวินมอเตอร์ไซค์อย่างผมจะมีบ้านมีรถมีทุกสิ่งทุกอย่างที่ต้องการ
ยาคุณหมอเส็งแต่ละตัวเปลี่ยนชีวิตผมและอีกหลายๆคนครับ
คุณหมอเส็งเป็นหมอคนเดียวที่ไม่ได้รักษาแค่โรคเท่านั้นแต่ยังให้ชีวิตใหม่แก่ดิฉันด้วยค่ะ
ผมหวังว่ายาสมุนไพรของผมจะให้ชีวิตใหม่แก่ทุกคน
เพราะกว่า เจ็ดสิบ ปีที่คุณหมอเส็งทุ่มเทแรงกายแรงใจ ศึกษาขั้นตอนการปรุงยาสมุนไพรแผนโบราณอย่างละเอียด รวมถึงยาสมุนไพรไทยและยาสมุนไพรจีน ซึ่งสมุนไพรไทยและสมุนไพรจีนทั้งสองประเภทนี้ มีความคล้ายคลึงหรือเหมือนกันมากจนยากที่จะหาผู้เชี่ยวชาญทางด้านนี้ได้ เพราะว่านอกจากผู้ศึกษาจะต้องมีความรู้ความชัดเจนในเรื่องสมุนไพรแต่ละชนิดแล้ว ยิ่งกว่านั้นยังต้องมีการสั่งสมประสบการณ์เป็นเวลายาวนาน ซึ่งความสามารถและประสบการณ์ต่างๆเหล่านี้ คุณหมอเส็งใช้เวลาเรียนรู้และใช้เวลาสั่งสมประสบการณ์มาจนแตกฉานจนเป็นที่ยอมรับอย่างมากมายทั้งในประเทศและต่างประเทศ และด้วยวิสัยทัศน์ที่กว้างไกลของคุณหมอเส็งบวกกับแรงบันดาลใจที่จะใช้ประโยชน์จากความรู้และประสบการณ์ที่คุณหมอเส็งได้สั่งสมมาเป็นเวลานาน และความต้องการที่จะให้ผู้ป่วยได้กินยาดีๆและช่วยให้หายป่วยได้ จึงเป็นจุดกำเนิดก่อเกิดเป็น บริษัทแสงสุริยะฉัตร สองศูนย์ศูนย์สอง จำกัด
ตลอดระยะเวลา สิบสอง ปี ที่คุณหมอเส็งได้ก่อตั้งบริษัทแสงสุริยะฉัตร สองพันสอง จำกัดขึ้น คุณหมอเส็งทำงานไม่มีวันหยุด เพราะท่านรักในสิ่งที่ท่านทำ ท่านจะเดินทางไปทุกภาค เพื่อช่วยเหลือสมาชิกให้มีรายได้มากขึ้น ทุกวันนี้เราสองคนภูมิใจนะคะ สมุนไพรไทยของเราก็ออกฤทธิ์ในการรักษาโรคให้หายป่วยได้นะคะ และที่สำคัญคือคุณหมอเส็งได้สร้างอาชีพให้ทุกคนมีรายได้ ให้ครอบครัวทุกคนมีความสุข
ก็เห็นคุณหมอทำงานทุกวัน ทุกวันท่านก็ตรวจคนไข้เป็นร้อย ดูแล้วเหนื่อยแทนท่านนะ ผมในฐานะที่เป็นหุ้นส่วนคนหนึ่งก็มีความรู้สึกว่าเราจะต้องทำงานทุกอย่างที่ท่านมอบหมายให้อย่างเต็มที่ อย่างน้อยก็คงจะได้เป็นการแบ่งเบาภาระให้ท่านบ้าง
ธุรกิจหมอเส็งเราเริ่มต้นเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า จนถึงปัจจุบัน เดิมทีเรามีสำนักงาน อยู่ที่วงสว่าง ต่อมาก็ได้ย้ายไปที่บัวสุวรรณ จนกระทั่งสุดท้ายสมาชิก มีจำนวนมากมายเพิ่มขึ้น สถานที่ก็คับแคบลง จึงปรึกษากันระหว่างผู้บริหาร อยากจะสร้างสถานที่ใหม่เพื่อให้รองรับความก้าวหน้าที่เกิดขึ้น จึงได้ลงความเห็นว่าควรจะมาสร้างใหม่ที่ธรรมศาสตร์รังสิต ซึ่งเป็นสถานที่ประกอบธุรกิจปัจจุบันนี้ ซึ่งจะเป็นสถานที่ที่เหมาะสมมั่นคงแข็งแรงและจะเป็นบ้านที่ทุกคนมีความสุขและมีความเจริญรุ่งเรือง
เพราะคุณหมอเส็งมีความเชื่อมั่นว่าอาคารแห่งนี้คือแหล่งรวมแนวคิดกลยุทธ์และแหล่งรวมสุดยอดผู้นำที่จะสร้างโอกาสใหม่ในชีวิตให้แก่ทุกคน เพราะอาคารนี้พรั่งพร้อมไปด้วยสิ่งอำนวยความสะดวกมากมายแก่สมาชิกของหมอเส็ง ไม่ว่าจะเป็น ห้องประชุมขนาดใหญ่ที่จุสมาชิกได้กว่า ห้าพัน คน ห้องประชุมของบรรดาเหล่าผู้นำของธุรกิจหมอเส็ง ศูนย์กระจายสินค้าที่ครบวงจรและเปิดบริการทุกวัน รวมไปถึงระบบสาธารณูปโภคอย่างครบครัน ทั้งหมดนี้คืออาคารของสมาชิกของหมอเส็งทุกคน
คุณหมอเส็งท่านจะพูดอยู่เสมอว่า ถ้าเรารักษาผู้ป่วยให้ดีขึ้น ก็อยากจะให้โอกาสในชีวิตของเขาดีขึ้นเช่นกัน หลังจากที่ได้เข้ามาณที่แห่งนี้ เพราะที่นี่มีระบบบริการต่างๆ พร้อมรองรับสมาชิกทุกท่าน เพื่อให้สมาชิกได้สะดวกสบายณสถานที่แห่งนี้ค่ะ
ผมได้เห็นสมาชิกในวันแรกๆนะครับ ที่นั่งรถโดยสารประจำทางมาที่บริษัท พอได้ไม่นานนั้น ผมก็ได้เห็นการเปลี่ยนแปลงของเขาอีกครั้งหนึ่ง โดยเขาขับรถป้ายแดงมาที่บริษัท ผมเห็นแล้วรู้สึกดีใจแทนพวกเขาจริง ๆ ที่ได้โอกาสดีๆในชีวิต ผมคิดว่ายาหมอเส็งแค่มีโอกาสได้ทาน ก็สามารถเปลี่ยนแปลงชีวิตพวกเขาได้จริง ๆ ครับ
และการที่คุณหมอเส็งผู้มีความรู้เรื่องสมุนไพรไทยและสมุนไพรจีนอย่างลึกซึ้งมากที่สุดคนหนึ่งของประเทศไทย ทำให้ท่านมีความศรัทธาแก่องค์เทพลือซุ่นเอี้ยงโจซือ หรือองค์เทพลือโจซือ หนึ่งในเทพแปดเซียนหรือที่เรารู้จักกันในนามองค์เทพโป๊ยเซียนนั่นเอง เพราะความศรัทธานี้เองสูตรยาสมุนไพรต่างๆที่ท่านคิดค้นขึ้นมาจึงได้รับความนิยมและเป็นที่รู้จักอย่างแพร่หลาย และนอกเหนือจากองค์เทพลือซุนเอี้ยงโจซือแล้วคุณหมอเส็งยังให้ความเคารพในหมอชีวกโกมารภัจแพทย์ประจำตัวขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเมื่อครั้งสมัยพุทธกาลอีกด้วย โดยคุณหมอเส็งและบรรดาหมู่มวลสมาชิกของบริษัท จะจัดกิจกรรมบูชาองค์เทพเหล่านี้อย่างต่อเนื่องทุกปีอีกด้วย
คุณหมอเส็ง ได้ให้ความศรัทธาแด่องค์หลือโจซือเป็นอย่างมากนะครับ และตัวคุณหมอเองก็อยากให้องค์หลือโจซือเป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจของสมาชิกทุกๆท่าน และช่วยให้ทุกๆท่านประสบความสำเร็จ สมปรารถนาดังที่ใจต้องการครับ
บริษัทเราเนี่ยเป็นบริษัทที่ต้องบอกว่าองค์หรือโจซือเป็นคนตั้งนะครับไม่ว่าผมจะไปทำพิธีกรรมที่ไหนแล้วแต่ผมมักจะถามท่านให้ท่านให้ฤกษ์ให้ยามในเวลาก่อสร้าง และท่านก็มักจะ คล้ายๆว่ามีการทำนายเล็กน้อยว่าอนาคตเราเป็นอย่างไร ซึ่งสิบสองปีเราเนี่ยเติบโตมาตามที่ท่านทำนายมาตลอด เพราะฉะนั้นพวกเรานะครับชาวพุทธนะฮะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์มีจริงนะครับทุกปีผมจะจัดกิจกรรมเสมอ สำหรับวันของท่านหรือองค์หรือโจซือเวลาผมจัดงานผมอยากให้พวกท่านมาร่วมงานกันเยอะๆครับเพื่อรับบุญ เป็นสิริมงคลในชีวิตต่อไป
เพราะความตั้งใจของคุณหมอเส็ง ที่ไม่ใช่เพียงแต่จะขยายธุรกิจเพียงอย่างเดียว แต่ยังปรารถนาที่จะสร้างโอกาสสร้างชีวิตใหม่ให้กับบรรดาหมู่มวลสมาชิกของบริษัทแสงสุริยะฉัตร สองศูนย์ศูนย์สอง จำกัด ในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหก คุณหมอเส็งได้สร้างโรงงานขนาดใหญ่ที่ได้มาตรฐานสากล ณ อำเภอหนองแค จังหวัดสระบุรี เพิ่มศักยภาพทางด้านการผลิตยาสมุนไพรตราหมอเส็งให้สามารถตอบสนองต่อความต้องการของผู้บริโภคได้อย่างทั่วถึงและทันท่วงที และด้วยเครื่องจักรที่ทันสมัยสมบูรณ์แบบ รวมถึงการผลิตสมุนไพรตามหลักวิชาการแพทย์และเภสัชกร จากนั้นผ่านการตรวจสอบมาตรฐานและคุณภาพครั้งแล้วครั้งเล่าจนได้ส่วนที่ดีที่สุดจากสมุนไพร ไปเป็นผลิตภัณฑ์คุณภาพตราหมอเส็งด้วยคุณภาพโรงงานมาตรฐาน จี เอ็ม พี Good Manufacturing Practice จึงมั่นใจได้ว่าผลิตภัณฑ์หมอเส็งมีคุณภาพมาตรฐานและพร้อมขยายไปยังทุกประเทศทั่วโลก
ผมได้รับมอบหมายจากคุณพ่อหรือคุณหมอเส็ง ให้ผมมีโอกาสได้มาบริหารที่ประเทศสปป.ลาว ซึ่งตอบรับกับประชาคมเศรษฐกิจอาเซียน หรือ เอ อี ซี ซึ่งทางบริษัทได้ทำการขยายไปยังประเทศใกล้เคียงหรือประเทศเพื่อนบ้าน ไม่ว่าจะเป็นประเทศมาเลเซีย อินโดนีเซีย หรือสิงคโปร์ ล่าสุดเราได้ทำสัญญากับประเทศเกาหลีใต้เรียบร้อยแล้วครับ เพราะฉะนั้นเป้าหมายของบริษัทเรา เราต้องการที่จะขยายธุรกิจของเราไปทั่วทุกมุมโลก
ผมเห็นคุณหมอเส็งท่านคิดสูตรปรุงยาท่านใช้เวลานานนับปีท่านใส่ใจในรายละเอียดทุกขั้นตอนเพื่อให้ได้สรรพคุณในการรักษาทำให้ทุกท่านเปลี่ยนชีวิตได้จริงครับ
หัวใจของบริษัทเรานะครับก็คือฝ่ายผลิตนะครับโรงงานที่ผลิตยาที่ได้รับการยอมรับว่าเป็นโรงงานที่ผลิตยาสมุนไพรที่ใหญ่ที่สุดในโลก และอยากให้ทุกท่านมั่นใจว่ายาทุกชนิดของคุณหมอเส็งได้มาตรฐานสากลและเป็นที่ยอมรับของคนทั่วโลกนะครับ
เรื่องสมุนไพรไว้ใจผมนะครับผมยังสร้างสมุนไพรออกมาอีกหลายชนิด หรือพูดง่ายๆอีกหลายตำรับเพื่อเข้าสู่ตลาดสากล คือตลาด เอ อี ซี เช่นพม่า ลาวเขมรมีหมดแล้วนะครับเกาหลีมีแล้วนะครับเกาหลีนี่เป็นตลาดใหญ่ของพวกเรานะครับต่อไปเมื่อตลาด เอ อี ซี เปิดเมื่อไหร่พวกท่านจะค้าขายง่ายขึ้นเพราะไม่ต้องขออนุญาตคือท่านนำเข้าไปได้เลยโดยเฉพาะอาหารเสริมรุ่นใหม่ของผมที่กำลังทำออกมาเนี่ยท่านสามารถได้ขายไปทั่วโลกเลยเพราะฉะนั้นเป็นโอกาสของพวกท่านนะครับ ที่จะมีรายได้เพิ่มขึ้นทำตลาดง่ายขึ้นนะครับชีวิตจะมีความสุขในการทำธุรกิจมากขึ้น
ด้วยวิสัยทัศน์อันกว้างไกลของคุณหมอเส็งที่พร้อมจะสร้างโอกาสให้แก่สมาชิกทุกคน ทางบริษัทมีแผนการที่จะขยายกำลังการผลิตของสินค้าให้เพิ่มขึ้น เพื่อรองรับความต้องการของตลาดที่เติบโตอย่างต่อเนื่อง ด้วยการสร้างโรงงานแห่งใหม่ขึ้นที่จังหวัดอยุธยาบนเนื้อที่กว่า สองร้อย ไร่ โดยโรงงานดังกล่าวจะสามารถรองรับการผลิตสินค้าได้มากกว่า ห้า ล้านลิตรต่อปี รวมถึงการใช้เครื่องจักรระบบอัตโนมัติอันทันสมัย อีกทั้งโรงงานแห่งนี้ยังสามารถรองรับการผลิตสินค้าใหม่ๆในอนาคตอันใกล้นี้อีกด้วย
เราซื้อที่ที่วังน้อย สองร้อยห้าสิบ ไร่ เป็นเงินสด มีที่ไหนบ้างคะว่ากับการที่เราได้เงินมาเรามีการลงทุน เพราะเราอยากให้ เราอยากมีการช่วยเหลือจริงๆ
ผมได้ซื้อที่ดินไว้สองร้อยห้าสิบไร่ไว้สร้างโรงงานใหม่ นะไว้สร้างสวนสมุนไพรที่ปลอดสารพิษ แล้วก็มีที่ทำนาอยู่อีกประมาณร้อยไร่ สำหรับ เป็นข้าวที่ปลอดสารพิษ ไม่ว่าสมุนไพรทุกอย่างจะปลอดจากสารพิษ ผักพืชต่อไปจะมีขายหน้าบริษัทนะครับที่ปลอดสารพิษและเป็นโรงงานที่ใหญ่มากเพื่อรองรับความเจริญก้าวหน้า ของบริษัทและพวกท่านต่อไปเพื่อให้พวกท่านจะได้มั่นใจว่าบริษัทแสงสุริยะฉัตรเนี่ย เป็นบริษัทที่พวกเราจะฝากชีวิตร่วมชีวิตร่วมทำมาหากินได้จริงๆที่ใหม่ของพวกเราโรงงานใหม่ของพวกเราและก็พืชสมุนไพรที่ทันสมัยที่สุด ในเมืองไทย
ก้าวครั้งใหม่ ก้าวสู่ปีที่สิบสอง เป็นการก้าวเพื่อสร้างโอกาสใหม่ในชีวิตให้แก่สมาชิกของหมอเส็งทุกคน ด้วยความสำเร็จมากมายจากสมาชิกกว่า ห้า ล้านคนทั่วประเทศ สร้างรายได้ให้กับสมาชิกกว่า หนึ่งพัน ล้านบาท
ทำงานที่ไหนก็ไม่อบอุ่นเท่ากับทำที่หมอเส็ง
เป็นโอกาสที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในชีวิต ที่ได้ร่วมธุรกิจกับคุณหมอ
ขอบคุณคุณหมอเส็งนะครับที่ถ่ายทอดสิ่งดีๆมาสู่พวกเรา
ธุรกิจหมอเส็ง เป็นอาชีพอีกอาชีพหนึ่งสามารถสร้างรายได้สร้างความมั่นคงให้กับครอบครัว
ธุรกิจหมอเส็งเป็นธุรกิจที่ให้ความรัก ความอบอุ่น สถานภาพทางการเงินทางด้านความคิด
ดิฉันอดีตช่างเสริมสวย หาเช้ากินค่ำ จนดิฉันได้มาเจอธุรกิจคุณหมอเส็งดิฉันได้รับโอกาสอันสูงที่สุดในชีวิต
ความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ของผมในวันนี้ได้รับแรงบันดาลใจจากคุณหมอเส็งครับ
มั่นใจกับหมอเส็งมั่นใจกับผลิตภัณฑ์มั่นใจกับเครือข่ายต้องหมอเส็งเท่านั้นค่ะ
โอกาสและความสำเร็จ ในชีวิตผมได้จากธุรกิจหมอเส็ง
พอทำงานกับคุณหมอเส็งสิ่งที่ได้มาใหญ่กว่าที่ฝันไว้อีก
ชีวิตของฉันคุณหมอเส็งเป็นแบบอย่างค่ะ
ที่ทุกคนได้เห็น และดิฉันได้เป็น และดิฉันได้ทุกวันนี้เพราะคุณหมอเส็งเท่านั้นค่ะ
คือท่านไม่ได้เหมือนแบบเป็นประธานทั่วไปอย่างทุกบริษัทที่เขาเป็นอยู่แต่คุณหมอเส็งมีความรักเปรียบเสมือนพ่อพ่อของพวกเราตัวเล็กเองนี่มีความรู้สึกว่าทำไมท่านไม่พักท่านทำงานท่านทุ่มเทให้พวกเรา เพราะว่าท่านรักจริงๆสิ่งที่สำคัญที่สุดคือท่านอยากเห็นพวกเรามีรายได้ที่มั่นคงแล้วก็มีครอบครัวที่อบอุ่นก็เลยขอเป็นตัวแทน ผู้นำตัวแทนสมาชิกทุกภาคนะคะขอให้คุณหมอเส็ง ได้พักผ่อนบ้างเพราะเล็กดูแล้วว่า ท่านเห็นประโยชน์ส่วนรวมมากกว่าประโยชน์ส่วนตัวจริงๆก็ขอให้ท่านอยู่เป็นร่มโพธิ์ร่มไทรของบริษัทหมอเส็งของพวกเราทุกๆคน พวกเรารักคุณหมอเส็งค่ะ
เพราะตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา โอกาสและความสำเร็จที่สร้างด้วยพลังของบรรดามวลหมู่สมาชิกและเหล่าผู้นำที่แข็งแกร่ง ได้เป็นเครื่องยืนยันความสำเร็จให้เป็นที่ประจักษ์แก่ทุกท่าน เพราะที่หมอเส็งนี้ แม้จะมีจุดเริ่มต้นที่แตกต่างกัน แต่ทุกคนล้วนมีจุดหมายเดียวกัน นั่นคือ การสร้างโอกาสใหม่ให้กับชีวิต ให้ส่องสว่างดังแสงเฉิดฉายของดวงตะวัน ดังคำขวัญที่ว่า อาทิตย์ฉายแสงแรงกล้า แสงสุริยฉัตรเจิดจ้าก้าวไกล
เราสองคนอดีตรับราชการทั้งคู่ เราเข้ามาทำธุรกิจหมอเส็งเพราะต้องการสร้างความมั่นคงให้กับครอบครัว เราโชคดีที่เข้ามาที่นี่แล้วมาเจอโค้ชที่ดี แนะนำการทำธุรกิจที่ถูกต้อง เราตั้งหน้าทำธุรกิจด้วยความมุ่งมั่นทำเป็นทีม สุดท้ายเราก็สามารถประสบความสำเร็จ สามารถมีบ้านเดี่ยว มีศูนย์ธุรกิจหมอเส็ง มีรถยนต์สองคัน และรายได้ต่อเดือนของเราไม่น้อยกว่าเดือนละห้าแสนบาท เราสองคนสามารถทำได้ ท่านทั้งหลายก็สามารถทำได้เช่นกัน ขอเป็นกำลังใจให้ค่ะ
สู้สู้พวกเราจะเป็นกำลังใจให้
อดีตนะครับผมเคยทำธุรกิจส่วนตัวนะครับเป็นเจ้าของร้านอาหารนะครับแต่ตอนปี สี่สิบ นะครับเกิดวิกฤตฟองสบู่แตกนะครับตัวผมเองและก็ภรรยานะครับเจ๊งนะครับติดหนี้มาล้านกว่าบาทนะครับโชคดีได้มีโอกาสเข้ามาเจอธุรกิจคุณหมอเส็งนะครับซึ่งเป็นธุรกิจขายตรงเป็นธุรกิจใหม่สำหรับเราทั้งสองคนนะครับเราไม่เคยทำนะครับเรามาทำคุณหมอเส็งเราได้ประสบความสำเร็จสูงสุดนะครับขึ้นสู่ตำแหน่งฉัตรเพชรมีความยินดีและภาคภูมิใจมากตัวผมเองทำตลาดที่ภาคอีสานและก็ประเทศลาวปัจจุบันนะครับผมซื้อบ้านที่จังหวัดอุดรนะครับมูลค่า สี่ ล้านบาท และก็ที่กรุงเทพอีก ห้า ล้านบาท มีรถยนต์ส่วนตัว สอง คัน มีรายได้กับธุรกิจหมอเส็งไม่ต่ำกว่าเดือนละ แปดแสน บาท พวกเราทำได้ ผมเชื่อว่าพี่น้องสมาชิกทุกท่านที่เข้ามาในวันนี้นะครับทำได้ทุกคนมีโอกาสประสบความสำเร็จร่ำรวยฝากอนาคตไว้กับคุณหมอเส็งได้ ผมขอเป็นกำลังใจให้กับเพื่อนสมาชิกทุกท่าน ขอให้โชคดีทุกคน นะครับ
วันนี้ผมมีความภาคภูมิใจเป็นอย่างยิ่งที่ได้รับตำแหน่งสูงสุดของบริษัทคือตำแหน่งฉัตรเพชรกว่าจะมาถึงวันนี้ได้ผมมีความมุ่งมั่นขยันอดทนทำงานอย่างต่อเนื่องสร้างทีมพัฒนาทีมพัฒนาองค์กรที่สำคัญผมมีความจริงใจต่อทีมงานและความซื่อสัตย์ต่ออาชีพที่ผมทำ
อยากจะฝากแนวคิดกับคนรุ่นใหม่ที่จะเข้าสู่ธุรกิจหมอเส็งว่า ท่านจะสำเร็จได้ท่านต้องมีความอดทนที่สูง และก็มีความมุ่งมั่นทำงานอย่างต่อเนื่อง เพราะว่าความสำเร็จจะต้องมีการรอคอยกว่าจะมาถึงได้ ที่สำคัญเมื่อเจอปัญหาต่างๆที่ผ่านเข้ามา ในระบบของการทำงานในธุรกิจ ท่านจะต้องเปลี่ยนแนวคิดให้เป็นความคิดที่บวก เพื่อจะเดินสู่ความสำเร็จให้ได้ ดิฉันอยากจะขอบคุณ คุณหมอเส็ง คุณเล็กผอ.นกผอ.หนุ่ม อัพไลน์ที่แสนดี แล้วทีมงานเพชรสุวรรณภูมิที่ทรงคุณภาพของดิฉันทั้งซ้ายและขวา ขอบคุณค่ะ
จากอดีตชายยากจนคนขับรถ ป่วยหมอนกดทับกระดูกทุกหนักหนา จากบ้านเกิดเมืองอุบลคนชาวนา ด้อยวาสนาพาเมียจนทนทุกทวี โอกาสดีมีคนดลมาให้ ขอขอบใจคุณพูนทรัพย์สุภาสี เปิดโอกาสให้ร่ำรวยด้วยยาดี เป็นเศรษฐีที่หมอเส็งเจ๋งจริงๆ พ่อครับ แม่ครับ ลูกเป็นฉัตรเพชรที่หมอเส็งแล้วครับ ขอบคุณคุณหมอ คุณเล็กผอ.นก และทีมงานทุกท่าน ลมหายใจยังคงอยู่ พกคำว่าสู้อยู่กับใจ เอามันออกมาใช้ ยามที่ใจเราอ่อนแอ สู้ สู้สุดฤทธิ์ สู้สุดใจ แล้วเป็นฉัตรเพชรที่หมอเส็ง สวัสดีครับ
อดีตเป็นผู้ใหญ่บ้านเป็นผู้นำชุมชนครับชีวิตบ่ประสบความสำเร็จมื้อนี้ได้หันเหนะครับมาร่วมงานกับคุณหมอเส็งครับทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงในชีวิตครอบครัวของผมดีขึ้นจากที่บ่มีรายได้ก็มีรายได้ครับจากทุกข์ยากนะครับก็ประสบความสำเร็จมีรายได้ในธุรกิจเป็นหลักแสน มื้อนี้ดีใจเป็นอย่างยิ่งที่ประสบความสำเร็จสูงสุดของบริษัทครับ ขอกราบขอบพระคุณคุณหมอเส็งคุณเล็กเป็นอย่างยิ่งขอกราบขอบพระคุณผู้บริหารผอ.บุญฤทธิ์ฉายแก้วแสดงความยินดีกับทีมงานนะครับที่ได้รับคุณวุฒิพร้อมกันทุกท่านธุรกิจหมอเส็งให้สุขภาพให้ความมั่นคงกับชีวิตครับขอกราบขอบคุณครับ
ความสำเร็จที่เกิดขึ้นในวันนี้ อันที่จริงแล้วมันก็คือภาพสะท้อนของการที่เราได้พยายามเอาชนะตัวเองในทุกๆขั้นตอนของการทำงานในทุกๆย่างก้าวของการเดินทางตลอดระยะเวลาหกปีที่ผ่านมา ผมคิดว่าทุกๆความสำเร็จในชีวิตเป็นเรื่องที่เราต้องจ่ายวันนี้มันขึ้นอยู่กับว่าเราพร้อมที่จะจ่ายมันเท่าไหร่ ถ้าเราพร้อมที่จะจ่ายทั้งชีวิตเราพร้อมที่จะทุ่มเททั้งชีวิตสุดท้ายเราก็จะได้ชีวิตที่ประสบความสำเร็จเป็นรางวัลตอบแทน ผมมีความเชื่อว่ามนุษย์ทุกคนมีความสามารถไม่แพ้กันมนุษย์ทุกคนมีศักยภาพที่จะสร้างความสำเร็จใดๆก็ได้ขอเพียงแค่เรามีความเชื่อมั่นและศรัทธาในตัวเอง ขอขอบคุณท่านประธานคุณหมอแสงคุณเล็ก ที่ได้สร้างแสงสุริยฉัตร สองพันสอง ขึ้นมาขอบคุณที่สมุดพี่รุจีที่ทำให้ผมได้มีโอกาสสร้างความสำเร็จให้เกิดขึ้นที่นี่ขอบคุณครับ